การเป็นผู้ประกอบการที่ดีเกิดจากการพัฒนาแนวคิดและการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้การตัดสินใจอยู่ในหลักการและเหตุผลที่ถูกต้อง หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการ มุ่งเน้นการบูรณาการด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ในด้านการจัดการและการประกอบธุรกิจ เพื่อยกระดับความสามารถของนักศึกษาในการเข้าสู่ตลาดแรงงานอย่างมีคุณภาพ น้องๆ จะได้เรียนรู้ในรายวิชา การเป็นผู้ประกอบการ นวัตกรรมและการประกอบธุรกิจ การจัดการธุรกิจดิจิทัล การจัดการเชิงกลยุทธ์ การจัดการโลจิสติกส์และห่วงโซ่อุปทาน การวางแผนธุรกิจ การจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ เมื่อเรียนจบแล้วสามารถประกอบอาชีพได้ดังนี้ การประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว งานบริหารจัดการฝ่ายต่างๆ ภายในองค์กร ที่ปรึกษาองค์กร นักวิเคราะห์ธุรกิจ นักวิจัย นักวางแผนพัฒนาธุรกิจด้านสินค้าและบริการ นักวิเคราะห์นโยบายและแผน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดรณัฐยา ชุ่มบุญชู ศูนย์หกหนึ่ง หกสามสอง หนึ่งห้าสี่ห้า อาจารย์มัทนียา พิทักษ์ชูโชค ศูนย์เก้าห้า เจ็ดเจ็ดห้า ห้าหกสามหก อาจารย์รัญชิดา ดาวเรือง ศูนย์แปดเจ็ด สี่เก้าห้า หกแปดเจ็ดสอง หรืออีเมลและไลน์ เรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ พัฒนาแนวคิด สู่การเป็นผู้ประกอบการมืออาชีพ เลือกเรียน สาขาวิชาการจัดการ